เมาฉ่ำยำบันเทิง
ฮือฮาสนั่นไปทั้งโลกโซเชียลเลยค่ะ เมื่อครูไพบูลย์คุกเข่าขอแต่งงานนางงามเวทีดัง งานนี้ข่าวสดไม่รอช้าไปสืบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ตกลงเรื่องดังกล่าวเป็นยังไง แล้วครูไพบูลย์จะแต่งงานจริงไหม ทำเอาสาวๆอกหักกันทั้งประเทศไปเลยค่ะ เมื่อกงยูเมืองไทย ครูไพบูลย์แสงเดือน คุกเข่าขอแต่งงานสาวคนหนึ่ง ซึ่งสาวคนนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดาไก่กาอาลาเล่นะคะ แต่เป็นถึงนางงามเวทีดังอย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์ โดยเธอคนนี้มีชื่อว่าปูเปรี้ยวสุชานิกา ผู้ครองมงกุฎและตำแหน่งมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2024 นั่นเองค่ะ แถมครูไพบูลย์ยังเขียนแคปชั่นถึงภาพที่ตัวเองคุกเข่าขอแต่งงานสาวปูเปรี้ยว เป็นโพสต์ประโยคนึงของเพลงอัปสราหลงฟ้า แบบหวานเจี๊ยบมดขึ้นเต็มโซเชียลเลยว่า คืออัปสราหลงฟ้ากายตาพญาเพินถึงเวลาที่ผมกับน้องต้องบอกความจริงสักที แล้วก็มีอีโมจิตกหลุมรักอีกด้วยค่ะทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮากันยกใหญ่ ว่าครูไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของฉายากงยูเมืองไทยของเราจะสละโสดอีกหรือเปล่านะ พร้อมกับเข้ามาแสดงความยินดีล่วงหน้ากับความรักครั้งใหม่ของครูไพบูลย์อีกด้วยแถมยังมีแซวกันอีกด้วยว่าสาวๆอกหักอีกแล้ว ซึ่งครูไพบูลย์วาสนาดีนะ มีแต่สาวงามๆ ขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งเข้ามาถามว่า แล้วหนูรัตล่ะ แต่ครูไพบูลย์ก็ไม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์แต่อย่างใดค่ะ งานนี้ข่าวสดไม่รอช้าขอเข้าไปส่องความจริงซะหน่อย ว่าครูไพบูลย์จะแต่งงานเมื่อไหร่ วันไหน และภาพครูไพบูลย์ได้ขอแต่งงานกับนางงามเวทีดัง ที่โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเป็นเรื่องจริงไหม แต่พอเข้าไปส่องใน Facebook Story กลับพบเรื่องจริง พีคในพีคทำเอาหลายคนร้องอ๋อหนักมาก เมื่อครูไพบูลย์ได้ถ่ายคลิปวิดีโอกับปู่เปี้ยวมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2024 พร้อมกับเปิดเผยความจริงถึงเรื่องที่ครูไพบูลย์คุกเข่าขอแต่งงาน เดี๋ยวเราไปฟังคลิปวิดีโอกันค่ะ
มาครับวันนี้เราได้นางเอก AV MV ครับ มาจากสมุทรสาครครับ นี่เราถ่ายอยู่ที่ห้วยกระทิงครับทุกคน เพลงอะไรไม่รู้นะฮะแต่ฝากติดตามด้วยมีนางเอก มาร่วมถ่ายด้วยครับ อยู่ที่ห้วยกระทิงจังหวัดเลยครับเขาพร้อมนานแล้วฮะแต่เขารอผมถ่ายลงสตอรี่ก่อนนะทุกคน โย่
แถมใน Facebook ของปูเปี้ยว ได้โพสต์ยืนยันความจริงอีกเสียงว่า ถ่าย MV วันนี้สนุกสนานค่ะ ก่อนที่เจ้าตัวจะรีบลบออกไปอย่างรวดเร็วแบบติดจรวดเทอร์โบ แต่ก็ไม่พ้นฝีมือชาวเน็ตที่เห็นปุ๊บก็แคปทันที ความจริงเปิดเผยว่าไม่ได้ขอแต่งงานจริงจ้า โอ้ยตกอกตกใจหมดเลยค่ะ คิดว่าครูไพบูลย์จะมีข่าวดีแต่งงานใหม่อีกครั้งซะแล้ว แต่ที่ไหนได้เป็นการแค่ถ่าย MV เพลงนั่นเองค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ